ฮัลโหลครับ
รถคันนี้ไป
โค้ช
แกเอารถคันนี้ อีซูไฮแลนเดอร์เนี่ยบล3127เนี่ยไป ผมให้แกขับไปไง ขับไปแล้วแกไป เก็บขยะเก็บอะไรนี่แหละ กันฟันมากันทะเลาะกันไทยมันนอกคืนนะ
ตีกันแล้ว
อ้าวสร้างมาครับครับ ห่วย ขึ้นหน้าปันซื้อได้เมียเนี่ย
อย่าสิไปบอกเล่า ข่อยเพิ่งซื้อเมื่อวานนี่27แล้วสิมาซื้อน้ำข่อย
ป้า3127เด้อป้า
เอาเสื้อไหม
3127 อย่างระบายเด้อ
คุณเอาเสื้อนะมัดคันเร่งนะ เสือกมัดคันเร่งจ้ำไว้นะค้ำไว้นะให้รถมันไหลไปเองนะ
แบบออโต้เนาะ
เออ เขาเกียร์บัดนี่ มันจะเก็บของรถก็ดันไปเรื่อยฮะนั่นฮะนี่ไปเรื่อยรถเห็นไหม ไม่ยุดนะรถนะ
รถคันไหน
อันนี้แล้วคัน
ซื้อแล้ว13
ไม่รถ
13เลย
มาเห็นไปเห็นพอดีอ้าวเจ้าเพิ่งเห็นรถจังซี่เห็นรถข่อยจังซี่ก็ว่าหายแล้วจนว่าโอ้ปล่อยมันรอดปล่อยมันรอดเพิ่นว่าสิได้
ไม่ยังฝันบอก
ฝันเมื่อคืนนี่
โอ้คือบ่แม่นความจริง
ฮะ
พอ
อะไรนะ
ไก่คือไก่เคียงกันเลยเนาะ
เอาพ่อลูกคือกันเนาะ เออพ่อกับลูกก็เว้าคือกันแล้วละ นี่ครับผมสาวๆมากนะครับผมก็ นี่ครับนั่งคุยกัน
เพิ่นบ่สนใจเด้เฮาให้ดูแลรถให้เฮาน่ะ
เนี่ย
มันตำฮะตำห้ามไปกับบ่ได้สนใจมันนะเก็บของเอ้ยอยู่รถโอ้พ่อใหญ่นี่ตัวเนาะ เบิดความไว้ใจสงสัยแล้วเป็นสายลับว่าเนาะ
ฮะ
ลับๆล่อ
ดอกสายลับ
แล้ว เจ้าเฮ็ดจังไดกับเรา
สายลับก็ยาดอกจักซื้อนามสกุลจริงแล้วล่ะ
ฮะ แล้วเออแล้วเจ้าเฮ็ดจังไดกับเรา
ข้อยเอารถคืนแล้วบ่ต้องใช้เจ้าว่าเขาว่า
เจ้าเฮ็ดกับพ่อใหญ่พันชัยนะ
ข้อยก็ปล่อยแล้วไปตามทางแล้วล่ะ
คุณพันชัยว่าไงครับ
เอาเจ้าคือหูจัก
โอ้ได้ยินเนาะ
ซื้อคือกันก็ข่อยไหม เนาะ
เขาหายให้มันออกบ่
ในฝันในฝัน
ในฝัน เราฝันเรามาแก้ความฝันให้ฟัง
บ่
เออ
ถ้าแก่ความฝันต้องให้
เอ้า
เรื่องจริงได้
ซื้อไทยบ้านนอกก็ใช่ยะคือน้ำข่อยนะ
เออ
พ่อนไปแก้ความฝันเร็ว
ซื้อเจ้าของหน้าก็ใช่ยะ
อืม
เจ้าของหน้านะ
ๆบอก
ข่อยก็ใช่ใช่แต่บอกเสียงยะ
อืม
คือกันเลยข่อยมีกะลั่นแค่นั้นเอง
อืม
ฝันมาหายลุงพันธุ์ไปแก้ความฝัน
ให้อีหลี
ไง ไปตับตับตลอด
มาสร้างว่า เราหายได้หายแล้วดิ
เอ้า
หมู่บ้านก็ใส่เรา
ฟันมาหายแล้วเฮ้ย
หมู่บ้านก็ให้เราไปทำภารกิจลับ
เออ
ภารกิจลับ
หลับหลับล่อๆนี่แหละสายแล้ว
สร้าง
รับยัง รับของ
รับเอกสาร
ตื่นแล้วบอกไป
เดี๋ยวเราจะคีบก้อนนะที
ภารกิจลับรับเอกสาร
ไปคลิปก่อน ว่าย
ไปใช้อัน
ไปซื้อของ
ฮะ
ไปซื้อของ
ซื้อ
ก็กินของ
ซื้อ
โอ้ยซ่อมเดียวกับพ่อแล้วพ่อ
ชุดซอยป่าเด้อ ผลหมากหลากไม้
อืม
สมโอแตงโม
ที่คือพอยังก็คือแต่พอแต่ลูกบอลเท่านั้นผลไม้มันน่ะ
สมโอแตงโมแก้วมังกร
อืม
โอ้ยปิดตำนานมันปิดตำนานไปแล้วนี่นะ
ฟังฟังฟัง
ว้าเป็นตูนได้เมื่อคืนนี่
ฮะ
ว้า
เออปิดตำนานแล้ว
โอ้ใส่เสียแข่งกันได้แล้ว
ยัง โอ้ย
อืม
อันนี้เขาเข้าซิง
อ่ะ อันนี้ล่าสุด40
ปิดฤดูกาลแล้ว
ใส่มันเท่ายังเท่าอ่ะ
โดนหรือดับ
ฮะมี
ฮะ
โดนหรือดับ
เท่าน่ะ
ดับ
ดับ
ปิด
40 กับเบิ่งตาเสือแน่ลุงกับเบิ่งตาเสือเจ้าแน่บ่ได้รีดอ่ะ
ฤดูกาลแล้ว
อันนี้เขา
โอ้
ไม่
ยับ
บาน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 ไป
ยับ <laughs> ยับลุงยับ
อันนี้ก็
นี่
โอ้โอ้คนนี้หลังแอนไปแล้วลุงแบกทีมหลาย
เออมันล้างเลยก็ได้มัน
เบอร์7ด้วยกันนะ
อ้าว
อันนี้ก็เบอร์7ด้วยกัน
อนุพงษ์เว้ย
อ้าวเบอร์ 7 บ่าวนุก็เบอร์7เสื้อเบอร์7
มันอยู่ในทีมไหนวะ
อนุพงษ์ทีมไหนอ่ะ
อนาคตกองหน้า
อนาคต
เมื่อคืนนี่ก็อัดเลวันเต้ไป6-0 รอบซิงครับ
โอ้กีฬาเมื่อนั้นน่ะ เขายิงจากลูก
ฮะ
อ่า
เขายิงจากลูกเมื่อนั้นน่ะ
เราสองมา
เมื่อใดเมื่อนะ
อยู่บ้านไร่น่ะลูกเดียวหวากันยิงสองลูก
ยิงสองยิงสอง บอสเจ้าเขาชนะเขาสี่ลูก
บ่เออแม่นเนาะโอ้คนละสองลูกเนาะ
ข่อยกันยิงสองเจ้ากันยิงสอง
โอ
เออแม่น้
อากับหลานยิงคนละสองลูก
โอ้ยธรรมดาที่ไหนนี่
เฮ็ดจะย่อไปสิได้หัน
<laughs>
เฮ็ดจะย่อไปเมื่อยเริ่มเมื่อยตะคริวเริ่มขึ้น
ลองมึงแล้ว
บ่ได้เรียนออกกำลังกาย
ถ้าข่อยบ่ขายเจ็บเว้ยพวกเจ้าแพ้ทั้งอาทั้งหลานน่ะ
แม่นว่าเบื่อนี่
<laughs>
นัดชิงเจอกันนะครับผม
ลุงพันธุ์อยากตัดผมครับลุงพันธุ์
ฮะ
ไอ้
นัดชิงเจอกันนะครับ
ได้นะจริงนะจริงเดี๋ยวก็เจอกัน
ไม่แน่ได้ลุงพันธุ์เนาะปีนี้เนาะ
ผมอาจจะได้กินอ่างเป็ดก็ได้
ปีนี้เราอาจจะมีโอกาสได้ไป เยี่ยมยามกล้องห้วยไร่แล้วเนาะ สนามอารีนาแล้วเนาะ
เออ
อืม
ใกล้ๆ
คือ
2 ปีแล้วบ่ได้มานั่นน่ะ
นี่แหละ
2 ปีได้เพิ่นบ่ได้เปิด
กล้องกับสิมีเบิ้ล
2 ปีแล้ว
เขาบ่ได้เปิดเขาบ่ได้
ให้
ลาด
ยังกล่องกับพี่เบิร์นมาทุ่มละ
ไอ้สองคู่หูติดต่อ2 ปีแล้วบ่ได้มาเขาจะไปติดต่อเองบัดนี้
<laughs>
ปีนี้แหละเนาะ
มันไกลเด้
ไกลเด้นี่
ไปเยือนไปเยือน
แต่ว่าวันที่12เราต้องไปเยือนหลัดสมังคลา
เฮาไปเฮาต้องค้านเข้าไปบ่
ก็แล้วแต่สะดวกครับ
หรือว่าตะหมอบตอบขาเข้าไป
เราหายเลย
เบิ่งล่าบัดลูกทุ่งก็ได้
เนี่ยฮะ
มีแล้วเต้นหน้ากองยาวน่ะย่อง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 ไปน่ะไอ้กอง
ตรงนี้ที่เฮาบ่พอมีเป็นพื้นที่เล็กๆพอได้เป็นสนามบอลเล็กๆบอกคุณลุง
หมู่บ้านขี้
ว้ายก็
ให้หน้าให้นั่นเด้ให้ติดสารเด้ได้สนามบอลบ่ดีนั่นน่ะ
เป็นสนามบอลขนาดเล็กคล้ายๆฟุตซอลนี่พอได้ออกกำลังกายแบบนี้นะ
โอ้ขอเบิ่งคนที่ออกกำลังกาย
อ๋อกะลานมันทั้งหน้าเด้หกไร่พุ่นน่ะ
เพราะว่าอาจจะเป็นสนามเหย้าสนามเยือนนะ
ขอเบิ่งคนที่ออกกำลังกาย
โอ้ยธรรมดาที่ไหน
หาทางเดี๋ยวนะ
เดี๋ยวมื้อนี้เจ้าไปลกต้นมันถิ่มเด้อ
กองหลังเบิร์ดปีบ่ หรือว่านายทวารเบิร์ดปีบ่
มาตรฐานครับ โอ้ยไม่ว่าจะเป็น
น่าจะเป็นได้แต่ประตูแล้วแลนบ่ได้ยืนดาบอล
ประตูกองหน้ากองกลางกองหลังห้ามซ้ายห้ามขวา
เป็นบ่ได้
เราไม่เคยเป็น
จนฮอดกรรมการ
เป็นไม่ได้
สุดท้ายพอจะได้เก็บลูก
พอสุดท้ายน่ะคือเป็นหน่วยคุณเลอ
ออก โอ้โห ห้ามขวาได้ผมนะ
ปฐมพยาบาล
โอ้โหไม่ธรรมดาได้
กองคุณเลอแหมกองคุณเลอแหมหิวน้ำแล่นน้ำกลนเขาเจ้าแหม
ไม่
โอ้เตะบอลก็ไม่ได้เตะลักษณะนั้นตะกร้อจะบาดขึ้นเมื่อกี้นี่
นักมวยแล้ว
คือลูกโด่งมาเรางัดเข้าประตูนะ
เอาเขาก็พักบอลตัวปื๊ดตัวเนาะ
เออ
มาแล้วก็ต้องเบรกตัว
ตาเจ้าที่แรกนั่น
มาลูกบอลมันก็เบรก
โอ้ทีบเมียเมื่อกี้นี่นะ ตาทีบเมียเมื่อกี้ใส่บ่อยเจ้าหัน
ไปใส่แล้วเนาะ
เราได้ยินว่ามีใครมานะเดี๋ยวเราไปดู
คุณป้าไปทางไหนแล้วเนาะเมื่อกี้เห็นอยู่ ครับผมกาแฟนี่แซ่บเนาะพี่น้อง
โอ้มื้อนี้เขาเจ้าไปเอาอัน ปลาคีบปลาก่อนบ่
แล้วใส่มองมาจังมือ ปลาแลนเนี่ย
ลุงเสือบอกใส่
ฝนตกปลาแลน ถือมองหาบ่ตรงไร
อืม
อยู่เซิงไหน
ครับ
ไอ้กล้องนะ
เลี้ยวซ้ายไปนี่เนี่ยวะ
บ่สนามเราไหม
บ่จักเลย
อยู่ห้วยไร
ได้ลุง
ฮะ
รู้แต่ว่าเลี้ยวซ้าย
ก่อนฮอดโค้งหม่องตั้งก่อนปั๊มน้ำมันนั้นจะมีซอยแยกไปครับเป็นศาลา
เจริญศิลป์
ถ้าไปทางนี้ให้เลี้ยวขวาครับ
อยู่เซิงบ้านใด
ผมรู้จักบ้านรู้จักแต่ห้วยไร่นะ
บ้านห้วยไร่
โอ้บ้านห้วยไร่เลยบ่
บ้านเราก็อยู่
มันมีป้ายบอกเลยบ่
อาจจะออกจากห้วยไร่นิดหน่อยครับ
บ่ได้ไกลเลยคุณลุงเพิ่งออกใกล้ๆมึงไงไปนี่
อืม อ๋อ ก็ว่าก็อยู่วานอนแล้วก็อยู่วานอนเนาะ
เราอยู่บ้านห้วยเราอยู่บ้านห้วยไร่
ข้างหน้าเนี่ยมีร้านกาแฟนะลุง
สนามเราอยู่วานอนนี่ล่ะก็อยู่ห้วยไร่
ครับผม
ข้างหน้ามีร้านกาแฟ
บ้านห้วยไร่
ข้างในเป็นสนามบอล
อืม เฮาก็ YouTube เฮาแล้วไปเซาสนามแล้วซะก่อน
เป็นแลน
ไปเตะกัน
เราเห็นเฮาตีดีแล้วก็เราก็จัดทีมแล้วมาแล้วบัดมาแล้วว่า
<laughs> แล้วเขาก็เฮ็ดสนามเขาไปผมได้เจ้าเยือนเด้
เฮายองบางกันรู้แล้วว่าก็ได้
ลุง
ไงกุ๊บไงกุ๊บ
ฟังลาวน่ะเอา ฟังลาวก็11คนเฮาก็22แล้วเฮาคูณ2เนาะ สวทั้งเบิดเว้ย
<laughs> โอเคครับ
มาตรฐานมาตรฐาน
พออุ้มได้ก็อุ้มได้อุ้มแรงนี่แต่ผู้หญิงนั่น
สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงแค่นี้สวัสดีครับ